สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ครับพี่น้องครับเช่นเคยนะครับกลับมาพบกันในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องของอัลกุรอานนะครับเรียกกันว่า ถ้าเรา ขาดอัลกุรอานไปเราจะใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตอย่างผิดพลาด ถ้าเราทิ้งอัลกุรอานเราจะใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่า และไม่มีประโยชน์ นะที่เรียนอย่างนี้เพื่อให้เรานั้นได้ตระหนักนะครับว่ากุรอานคือสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต มวลมนุษยชาติ นะ คนที่เป็นมุสลิมก็แน่นอนแหละครับเป็นบุคคลที่จะต้อง ใส่ใจในเรื่องราวในคำสั่งหรือแม้กระทั่งในอัลกุรอานที่บอกเอาไว้ นะ วันนี้ เรามีโอกาสพี่น้องครับในยุค ของ เทคโนโลยี ที่เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอินเทอร์เน็ต ในรูปของวิทยุ ในรูปแบบของโทรทัศน์ ใน เรื่องใดก็แล้วแต่ที่เราวันนี้นะครับได้อยู่ในยุคของการเขาเรียกการสื่อสารที่มันวนวายที่มันกว้างขวางนะครับเราก็ใช้โอกาสนี้แหละครับที่จะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอาน มันจะทำให้เรานั้นได้มองและได้เข้าใจว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาอยู่บนโลกดุนยานี้ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยนะฮะให้ดำเนินชีวิตตามอำเภอใจ แต่พระองค์ได้ ให้เขาเรียกว่าธรรมนูญ และได้ให้ผู้ชี้แจงธรรมนูญนี้ได้บอกถึงวิธีการในการปฏิบัติและได้ให้บุคคลนั้นจะได้มาเป็นพยานในการที่จะยืนยันว่าสิ่งนี้บอกแล้วสิ่งนี้สอนแล้วนะครับดังนั้น ไม่มีใครพี่น้องจะบอกปฏิเสธว่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าอิสลามบอก ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้ไม่ใช่ ที่หลายคนอาจจะมองว่าไม่รู้ไม่ผิด นะไม่รู้ไม่ผิด ภาษาไทยบางครั้งพี่น้องถ้าเรามองอย่างนี้มันดูรู้สึกรู้เรานี่จะเป็นคนที่ เขาเรียก ปราศจากบาปพอเราไม่รู้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ไม่ผิดกับยังไม่รู้เนี่ยไม่ผิด แสดงว่าเราต้องศึกษาครับ เพราะในหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ตระหนักนะครับ ได้ตระหนักนะฮะอย่ามองและอย่าเพียงแค่ท่องแล้วก็จบกันไปจากที่ให้เด็กๆท่องแล้วก็จบกันไปไม่ใช่นะ แต่หะดีษของท่านนบีที่บอกไว้เนี่ยเพิ่งเป็นหะดีษสั้นๆแล้วก็พวกเราทั้งหลายก็ได้รู้ได้ฟังแล้วก็ได้จำกันมาอย่างต่อเนื่องที่บอกว่า ตอลาบุลอิลมฟาริดอตุนอะลากุลิมุสลิมิน การศึกษาหาความรู้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิม เรามองความรู้นี้คืออะไรครับ เรามองความรู้นี้คืออะไรถ้าความรู้นี้ไม่ได้ยังประโยชน์ให้กับเราความรู้นี้ไม่ได้ทำให้เรารอดพ้นจาก บทลงโทษ ในวันกิยามะห์ความรู้นี้จะ ยังประโยชน์อย่างไร ถึงแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตในดุนยานี้อย่างหรูหรา เราจะใช้ชีวิตในดุนยานี้อย่างเขาเรียกองอาจ นะครับมีความรู้เยอะแยะมากมายในการที่จะไป ร่วมสัมมนาในร่วมธุรกิจนั้นในการทำเรื่องนู้นเรื่องนี้เราเก่งกาจทั้งหมดในดุนยาแต่ถึงวันนั้นแล้วมันไม่ได้ยังประโยชน์กับเราเลย ในการที่จะให้เรานั้นรอดพ้นจากบทลงโทษในกุโบร์ นะครับไม่แต่ให้รอดพ้นจากอาซาบในวันอาคิเราะห์ และความรู้นี้ จะมีประโยชน์อะไร นะครับดังนั้นอย่าลืมพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่บอกว่า ไม่รู้ไม่บาปไม่ใช่ มันไม่ศึกษาต่างหากนะครับ ถ้าศึกษาแล้วยังไม่ถึงศึกษาแล้วยังไปไม่ถึงตรงนั้นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะเพราะทุกๆอย่างมันมีสเต็ปของมันอย่างที่วันนี้การศึกษาอัลกุรอานถ้าเรายังไม่ถึงในการที่จะทำความเข้าใจในการแปลในการก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยสุดศึกษาการอ่านก่อน เริ่มจากการศึกษาการอ่านแล้วทำไมครับอ่านให้คล่องอ่านให้ได้อ่านทุกวัน วันละหน่อยก็ได้พี่น้อง วันละนิดวันละหน่อยอ่านจนกระทั่งการศึกษาอัลกุรอานการอ่านอัลกุรอานเป็นกิจวัตรของเรา นะเป็นกิจวัตรของเรานะครับมันจะทำให้เราเกิดการพัฒนาว่าอยากจะรู้สักตอนหนึ่งอยากจะรู้สักหนึ่งอายะห์แบบความหมายนะฮะ อยากจะรู้และความอยากจะรู้เนี่ยแหละไปทีละหน่อยทีละมันก็จะอยากรู้ว่า กุรอานบอกอะไร ดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะเรียนกับพี่น้องนะครับว่าเราพยายามทำความเข้าใจอัลกุรอานไม่ใช่ ว่าเราจะมาแปล จะมาท่องศัพท์ไม่ใช่มันไปก็เป็นไอ้เรื่องนั้นก็เป็นทีละสเต็ปไปได้เหมือนกันแต่วันนี้พี่น้องครับในรายการของเรานั้นอยากจะให้เรานั้นได้มองอัลกุรอานเพื่อให้รู้ว่ากุรอานคือทางนำนะครับจะไม่ใช้ชีวิตแบบ ศาสนาคริสต์ไปเรื่อยๆอะไรดีก็ทำอะไรที่เรามองว่าดีก็ทำอะไรคิดว่าสังคมบอกว่านี่ควรจะทำเราก็ทำโดยที่ไม่ได้ย้อนกลับมาถึง รากฐานและหลักฐานที่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับเรากำลังอยู่ในซูเราะห์ มุซัมมิลนะครับซึ่งในยุซที่29นะฮะ อายะที่17ที่บอกว่า ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้บอกแล้วนะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าพระองค์ได้ส่งรอซูล มาสอน ชี้นำ ให้เราได้รู้ถึงเรื่องราวของศาสนาขั้นตอนในการปฏิบัติ ทั้งหมดเลย และก็ไม่ใช่อย่างเราอย่างเดียวนะฮะ คนในยุคก่อนๆก็ส่งมานะก็แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกตัวอย่างเรื่องของฟิรเอาน์ ทำไมถึงยกตัวอย่างของฟิรเอาน์เพราะฟิรเอาน์เมื่อรู้ว่านี่คือรอซูลแถมยังปฏิเสธอีก ไม่เชื่อฟังอีก นะฝ่าฝืนอีก นะและเยอะแยะมากมายในประวัติที่ เราจะเห็นว่าฟิรเอาน์ ปฏิเสธอย่างไรกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นะและสุดท้ายก็ถูกอาซาบถูกลงโทษนะครับโดยการจมน้ำและที่มากกว่านั้นที่เราได้ทราบกันดีก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าจะ รักษาร่างของฟิรเอาน์ไว้เพื่อเป็นอะไร ข้อคิดเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังๆได้เห็นนะฮะดังนั้นข้อนี้พี่น้องครับมันจึงทำให้เรานั้นได้ตระหนักว่าเรา คงไม่ควรอย่างยิ่งเลยและไม่ควรที่จะ มองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วคิดว่า ไม่เป็นไรนะ เรามีกะลิมาแล้วเดี๋ยวก็เข้าสวรรค์เองไม่ใช่ละพี่น้องมันจะต้องทำตามด้วยมันจะต้องปฏิบัติตามใน กติกาและในขั้นตอนของการทำอามัลอิบาดะห์ด้วยนะครับมาดูอายะห์ถัดไปนะครับนะ ที่บอกว่าฟะไกฟะตัตตะกูนะอินกะฟัรตุมเยามัยยะญะลุลวินดานะชีบะ อัลลอฮ์หลังจากที่ยกตัวอย่างแล้วแล้วก็บอกเรื่องของผู้ที่ปฏิเสธแล้วนะครับพระองค์อัลลอฮ์ได้บอกว่าและพวกท่านทั้งหลายจะปกป้องตัวเองอย่างไรเรา นะฮะ อันนี้ถามถึงพวกเราแล้วนะพี่น้อง บอกให้เราได้คิดแล้วนะ ว่าเราจะปกป้องตัวเองจะเอาตัวรอดอย่างไร ในวันไหนฮะวันนั้นคือวันกิยามะฮ์ ถ้ามาดแม้นว่าวันนี้เนี่ยเรายังคงปฏิเสธเรายังฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แบบฉบับของท่านนบี นะ ที่เรายังเห็นนมาซ เรายังคิดว่า วันกับคืนหนึ่งห้าเวลาทำสองเวลาก็ดีกว่าแล้วดีกว่าไม่ทำเลยเห็นไหมฮะ เรายังปฏิเสธเรายังคิดว่าอะไรยังดีกว่าอะไรอยู่ เรายังมองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเรายังคิดว่ามันเป็นเรื่องหนักสำหรับเราในการที่จะอดอาหารในการที่จะฝึกฝนตนเองในการที่จะทำตามคำสั่ง ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้สั่งใช้ เราอย่ามองคำว่าปฏิเสธนี้หมายถึงคนที่ ไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวหรือพวกกาเฟรอย่างเดียวอย่าเพิ่งแค่นั้นพี่น้องครับ กุรอานนี่นะครับ เมื่อบอกแล้วให้เราได้สติ ให้เราได้ข้อคิดด้วย นะฮะถ้ามาแม้ว่าวันนี้เราปฏิเสธ ก็คนไม่นมาก็แสดงว่าปฏิเสธ คนไม่ถือศีลอดก็แสดงว่าไม่ยอมรับในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เรามักจะบอกกับเด็กๆกับเยาวชนลูกหลานของเรานักเรียนของเราเป็นคำถามที่ให้เขาคิด ว่ารู้จักอัลลอฮ์ไหม เด็กๆทุกคนก็จะยกมือว่ารู้จัก ถ้าถามคำไปว่า อัลลอฮ์คือใครเขาบอกอัลลอฮ์คือพระเจ้า เห็นไหมฮะอัลลอฮ์คือพระเจ้า แล้วถามกลับไปครับบอกว่า ได้นมาดวันกับคืนหนึ่งห้าเวลาไหม จากยกมือเมื่อสักครู่นี้เต็มห้องเลย เวลาถามคำถามนี้ไปปุ๊บก็มือที่ยกขึ้นก็จะลดลง แสดงว่าอะไรครับ การรู้จักอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่ารู้จักอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าและจบกันไม่ใช่ แต่รู้จักอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านั่นหมายถึงต้องปฏิบัติตาม คำสั่งใช้ นะครับที่พระองค์ได้กำหนดมาให้กับ แต่ละอุมมะห์แต่ละประชาชาติและเราคือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถูกกำหนดให้นมาดวันกับคืนหนึ่งห้าเวลา ดังนั้นอายะนี้ได้ถามว่าท่านจะและพวกท่านทั้งหลายจะปกป้องตัวเองอย่างไรมาดแม้นว่าท่านนั้นได้ ยังคงปฏิเสธยังคงไม่เชื่อฟัง ในหลักการในคำสั่งใช้ตรงนี้ นะ ปฏิเสธอะไรครับไม่เชื่อในวันอาคิเราะห์ไม่เชื่อในวัน กิยามะห์วันที่จะเจอกับอาซาบ วันที่จะเจอบทลงโทษ ตรงนี้พี่น้องครับผู้ศรัทธาต้องตระหนักนะ เราที่เป็นมุสลิมต้องตระหนักครับ เพราะหลายครั้งที่บางทีเราเจอคำพูดที่บอกว่าถึงวันนั้นค่อยว่ากัน คำพูดอย่างนี้เลยพี่น้องครับสำนวนแบบนี้เลย เดี๋ยวถึงวันนั้นค่อยว่ากัน จะว่ายังไงล่ะครับ นี่แหละฮะอินกะฟัรตุมเยามัยยะญะอัลุลวินดานะชีบะเราจะปฏิเสธวันนั้น วันแห่งการลงโทษเราจะปฏิเสธ เราจะทำอย่างไรเราจะปกป้องอย่างไร นะครับวันที่อะไรยะญะอัลุลวินดานะชีบะอัลลอฮ์ยกตัวอย่างว่าวันที่เด็กๆเล็กๆนี่นะคือความกลัวเนี่ยจะทำให้ผมนี่งอกหมดเลย เด็กๆนะฮะ บรรดาเด็กๆนี่คือความกลัวในวันนั้นเนี่ยตกตะลึงความกลัวนี่พูดง่ายว่า ใบหน้าหรือผมที่มันดำสนิทกลายเป็นขาวโพลนไปหมดเลย มันเป็นคำ เขาเรียกสำนวนในการบอกในการ ที่ให้รู้ถึงความหวาดกลัวถึงความน่ากลัว นะถึงความน่ากลัว นะเด็ก ที่เรารู้ว่าเด็กนี่นะฮะหนึ่งผิวพรรณเอ่ยผมเผ้าเอ่ยนะครับร่างกายนี่คือพูดว่ากระฉับกระเฉงหมดอะแต่ด้วยความกลัวนี่หน้าพูดกลายเป็นคนชาราโดยพริบตา นะมันเป็นสำนวนที่บอกถึงความน่ากลัวในวันนั้น และพี่น้องครับ อะไรจะช่วยเราได้ล่ะครับ อะไรจะทำให้เรารอดพ้นกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับถ้าวันนี้ หมายถึงวันที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ เรายังมองเฉยต่อ คำสั่งใช้เรายังไม่ เขาเรียกไม่ใส่ใจในบทบัญญัติของอัลอิสลามอย่างที่เน้นย้ำกับพี่น้องเสมอนะครับว่าอิสลาม ไม่ได้ทำอะไรตามอำเภอใจนะ อยากจะนมาดก็นมาดอยากจะบวชก็บวชไม่อยากจะบวชก็ไม่เป็นไรนะฮะมันเป็นบุญคุณแล้วที่เราได้นมาด2เวลามันเป็นบุญคุณแล้วสำหรับอิสลามที่เราได้บวช2วัน ในเดือนรอมฎอนนะ ไม่ใช่ นะครับการนมาดไม่ใช่เป็นบุญคุณที่เราทำต่ออิสลามนะฮะ การถือศีลอดมันไม่ใช่เป็นการ ทำบุญคุณให้กับศาสนาไม่ใช่ นั้นเราต้องมองก่อนนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกกำหนดถูกสั่งใช้ มายังเราทุกคนไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ไม่ว่าจะรวยหรือจน ไม่ว่าจะทำงานหรือไม่มีงานทำ ทุกๆคนนะฮะถูกกำหนดเหมือนกัน เหมือนกันเลยครับ ต้องปฏิบัติเหมือนกันอย่ามองว่าการนมาด5เวลา สำหรับคณาจารย์นักวิชาการศาสนา ไม่ใช่ นมาด5เวลาสำหรับมุสลิมทุกคน ทุกคนฮะ จะบอกไม่รู้ไม่ได้ต้องศึกษาครับ ต้องศึกษาแม้กระทั่งพี่น้องที่เป็นมุสลิมใหม่ สำหรับเขาก็ต้องนมาด5เวลา แต่ด้วยกับการไม่รู้เขาก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไม่เป็นไรแต่สำหรับคนที่รู้ แล้วบอกว่าไม่รู้เราจะตอบอะไรในวันนั้นล่ะครับทั้งที่เรารู้ถ้าไม่รู้ทำไงครับไม่ต้องอายพี่น้องครับอะไรที่มันผ่านมาอะไรที่มันผ่านมานะครับถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของเราไม่ต้องโทษใคร นะฮะเตาบ้าตัวเริ่มสิ่งที่ดีๆใหม่วันนี้มีโอกาสพี่น้องครับมีโอกาสตราบใดอายันยังไม่ถึงเรา อย่าลืมนะครับวันนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไม่สามารถย้อนกลับมาที่จะมาสร้างสิ่งสรรค์หรือสิ่งดีๆได้เลยนะครับ เราจะต้องรับสิ่งที่เราทำในดุนยานี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดและก็สำนวนที่กุรอานได้บอกไว้ยะจะอาลุลวินดานนะชีบะนะครับเด็กก็จะกลายเป็นคนแก่ด้วยความหวาดกลัวทุกความน่ากลัวของวันนั้นนะครับอัสซามาอายะถัดไปที่บอกอัสซามาอุมุนฟะติรุมบิ วันที่ท้องฟ้าแตกออก มันเป็นความยิ่งใหญ่มันเป็นความ เขาเรียก อะไรที่ตกตะลึง วันนี้เราเห็นนะจากโซเชียลเนี่ยแหละครับเราเห็นทำไมฮะเมฆที่คลื่นเมฆที่ลงมาต่ำที่สุด เป็นไงครับถ้ามองหูความสวยงามมันก็มองอีกมุมหนึ่งแต่ถ้ามองความน่ากลัวล่ะครับ มองถึงความน่ากลัวเป็นอย่างไร นะฮะ และถ้าหากว่าวันนั้นเราไม่มีโอกาสจะได้มองไม่มีโอกาสจะได้ดู วันที่เราจากโลกนี้ไปแล้วจะเหลืออะไรพี่น้องถ้าเราไม่มีอามันนะครับนั้นวันที่เราบรรดามาลาอิกะห์ลงมานะครับกานาวะดูฮุมัฟอูลาและสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้ถูกระบุไว้เรียบร้อยหมายถึงว่ามันได้ถูก กำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว ในสัญญาณที่เมื่อถึงวันนั้น นะความตะลึงไม่ทำให้เรานั้นจะรอด จาก พฤติกรรม ที่ได้สร้างมาทั้งชีวิต ดังนั้นพี่น้องครับนี่แหละครับที่บอกว่ากุรอานจะบอกกุรอานจะเตือนเรากุรอานจะเป็นทางนำให้กับเรา นะ กุรอานจะเป็นทางนำให้กับเราถ้ามาดแม้นว่าเราตระหนัก ถ้ามาดแม้ว่าเรามอง เราทำความเข้าใจนะไปทีละขั้นตอนไปทีละสเต็ปอย่างที่พยายามเรียนกับพี่น้องตรงนี้แต่อย่าทำตัวเราห่างจากอิสลามตรงนี้สำคัญ และอย่าทำอิสลามตามอำเภอใจ นะ นึกอารมณ์ดีๆมาก็นมาดนึกเอาวันนี้อารมณ์ไม่ดีเลยไม่นมาด นะครับ หรือทำอะไรตาม อะไร สังคมส่วนใหญ่โดยไม่ได้คำนึงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นที่มาที่ไปหรือมันมีที่มาที่ไปของบทบัญญัติของการปฏิบัติหรือไม่นี่คือสำคัญอย่าลืมนะครับ ก่อนหน้านี้อายะก่อนหน้านี้ที่บอกว่าชาฮิดันอะลัยกุมรอซูลจะมาเป็นพยานจะมายืนยันนะที่ท่านทำที่เราทำวันนี้ มาจากคำสอนของท่านนบีหรือไม่ ใครจะตอบครับเราต้องตอบ เราต้องตอบครับ และถ้าไม่ใช่ล่ะครับ ไม่ว่าจะทำเยอะขนาดไหนจะทำมา10 ปี20 ปีหรือทั้งชีวิตขนาดไหนถ้ามันไม่ใช่ตามแบบอย่างถ้ามันไม่มี สุดท้ายก็โมฆะหรือศูนย์นั่นเอง ศูนย์เองมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับเราที่ได้ปฏิเสธในเรื่องราวของอัลอิสลามนะครับ มาดูอายะถัดไปที่บอกว่าอินนะฮาซิฮิตัซกิเราะห์ พี่น้องครับ หลังจากตัวอย่างต่างๆที่อัลลอฮฺศอลาได้บรรยายได้บอกกับพวกเราเป็นสเต็ปแล้วพระองค์ได้บอกในอายะนี้บอกว่าอินนะฮาซิฮิตัซกิเราะห์นี่คือการตักเตือนนี่คือการบอกกล่าวนี่คือการย้ำเตือนให้มีสติ ย้ำเตือนให้มีสติครับให้เราได้สติ อย่าเมินเฉยอย่าเพิกเฉยและอย่าเพลินกับดุนยาอย่าเพลินกับการบอกเล่าของคนนู้นคนนี้ของกลุ่มชนนั้นกลุ่มชนนี้จนกระทั่งเราลืมไปว่ากุรอานบอกอะไรอินนะฮาซิฮิตัซกิเราะห์ฟะมันชาอัตตะคซะอิลาร็อบบิฮิซะบีลา คำตักเตือนนี้ทำไมฮะ คำตักเตือนนี้ไม่ได้บังคับนะ พี่น้องลองดูทุกคำตักเตือนที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานไม่ได้บังคับให้คนคนหนึ่งจะต้อง อะไรเชื่อฟังไม่ใช่แต่ทำไมครับคำตักเตือนนี้ทำไมฮะฟะมันชาอัตตะคดะอิลาร็อบบิฮิซะบีลาดังนั้นใครก็ตามที่ต้องการที่จะยึดเอาเป็นแนวทางสู่การปฏิบัติสู่พระผู้เป็นของพวกเขา ก็ได้เลย เห็นไหม นั่นหมายความว่า ถ้าเรารู้อะไรใช่อะไรไม่ใช่ถ้าเราศึกษาอะไรดีอะไรไม่ดีถ้าเราเข้าใจว่านี่คือหลักการและนี่ไม่ใช่หลักการ ถามตัวเราเองพี่น้องครับว่า จะยึดอะไรเป็นแนวทางในการปฏิบัติ จะยึดอะไรใน การดำเนินชีวิต ที่มีอยู่ดุนยานี้ดังนั้นจะโทษใครไม่ได้เลยที่หลายคนบอกว่าลูกทำผิดพ่อแม่รับไป นะภรรยาทำผิดสามีรับไป นะนักเรียนทำผิดครูบาอาจารย์รับไปนี่แหละครับมันเป็นคำตอบกับพวกเราทุกๆคนเพราะคำตักเตือนคำบอกกล่าวคำแนะนำในกุรอานมีหมด ดังนั้นจึงบอกว่าอินนะฮาซิฮิตัซกิเราะห์มันเป็นคำตักเตือนให้รู้ให้ประจักษ์ถึงความเป็นจริงหรือสัจธรรมดังนั้นใครก็ตามที่ยึดเอาเป็นแนวทางในการปฏิบัติสู่แนวทางของพระวิบัติของเขา ก็เชิญหมายถึงก็ปฏิบัติแต่ถ้าใครไม่ยึดล่ะครับจะโทษใครล่ะครับ ข้อนี้มันเป็นข้อคิดนะครับว่าแล้วเราจะโทษใครถ้าเราไม่ยึดเองจะบอกไหมว่าเขาไม่บอกจะบอกได้ไหมว่าเขาไม่ยอมเชื่อเราไม่ใช่เลยครับเพราะทั้งหมดเหล่านี้ถูกกล่าวไว้ทั้งหมดเหล่านี้ถูกระบุถูกบันทึกไว้เรียบร้อยมันอยู่ที่เราแหละครับศึกษาไหมเลือกไหมเข้าใจไหมและพร้อมจะปฏิบัติไหมเราต้องตอบตรงนี้ครับเอาละครับพี่น้องเวลาหมดลงแล้วนะครับเรามาติดตามกันใน ตอนต่อไปนะครับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม